นี่ครับตื่นเต้นครับมาถึงแล้วทุกคนนี่คือเกาะปริศนา
เฮ้ยใหญ่มาก
ว้าว my god
เกาะแรกของเรา
โอเคเดี๋ยว
ที่เราเจอจากเรดาร์
เราขึ้นไปสำรวจว่ามันมีอะไรนะทุกคนนะ my god โอ้ my god โอ้ตื่นเต้นจริงๆเลยตื่นเต้นจริงๆเลยโอ้โห
อู้
สวัสดีอยู่ในช่อง GReeNZone แล้วครับมากันอีกในเกม Raft อีกแล้วครับทุกๆคนโอ้โหแบบวันนี้เราจะทำอะไรเราทั้งฆ่าหมูครับของลงน้ำแล้วโอเคนะครับแต่ว่ามันมีไอเทมบางอย่างที่เรายังไม่ได้เรียกว่า ยังไม่ได้คราฟอ่ะใช่ไหมพี่อีฟมายังพี่อีฟมายัง
ฮัลโหลสวัสดี
โอเคโอ้โหบอกเลยว่ามันมีหลายๆอย่างที่เรายังไม่คราฟพอเนี้ยพอเราไม่ได้คราฟปั๊บไอเทมมันก็ยังไม่เกิดให้เราเห็นใช่ไหมพี่อีฟ
ใช่
เราต้องไปตอนเรามาไหนต่อไปคราฟอะไรมั่งเรดาร์ป่ะพี่อีฟ
ใช่ไปสร้างเรดาร์เครื่องหาเรดาร์ครับแบตเตอรี่ให้มันมีใส่
โอ้ ไอแบตเตอรี่อะพี่
ใช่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 
craft มาแล้วล่ะแต่พี่ไม่รู้มันทำประโยชน์อะไรนะแต่ว่าตอนนี้
ค่ะแต่ว่าเยอะ
วันนี้ เราจะมา craft ของกันดีกว่า
อืม
craft ของพี่อีฟบอกว่าก็คือมันมีเกาะปริศนาหรืออะไรใช่ไหมพี่อีฟใช่ไหม
ใช่จ้าตามเนื้อเรื่องจะมีกรอบปริศนาเป็น keyword มาให้เรา
อ๋อ มันต้องใช้ มันก็ต้องใช้ของพวกนี้ใช่ไหม
ใช่แล้ว
โอเคนะครับก็คือตอนนี้ของมันก็อยู่แบบเราเห็นมาหลาย EP แล้วมันยังเหมือนเดิมแต่ตอนนี้มันอยากให้อัพที่มันนอกเหนือเกินกว่านี้เดี๋ยวเราตามไปดูนะพี่เนาะสร้างเรดาร์ใช่ไหม
ค่ะ
โอเค
ลุย
โอเคมาอย่างช้าอีกแล้วอะมาว้าวครับกับหน่วยน้ำหลังบ้านสันครับผมโอ้โห
ไหนอ่ะ จัน
ก็นะครับวันนี้พี่ลองเล่นนี่เล่นแล้วธนูอ่ะโอ้โหอย่างมันอ่ะ นี่เราผมทับธนูเราทุกคนดูนะนี่ทับธนูเราทุกคนเห็นไหม
โห
เขาทับธนูเรียบร้อยเราก็ยังโหดอ่ะยิงโคตรโหดเลยแต่หัวหมูด้วยพี่ฆ่าหมูเองนะครับขอบอกว่าฆ่าหมูเองนะครับนี่เป็นไงเขายังโหดอ่ะ
อืม
เป็นไง แต่ว่าเป็นอะไรนะธนูหินนะพี่เอฟมาพี่มาแล้ว
ใช่ธนูหินครับง่ายสุด
โอ้โหอย่างมันนะครับยิงอย่างมันนะหมูป่านี่ก็เจอครับกระเจิงครับ ก็ตั้งแต่ EP ที่แล้วที่เราฆ่าหมูป่าไป EP นี้ก็ยังฆ่าแบบโอเคอ่ะ ตอนนี้พี่อีฟจัดโซนใหม่แล้วครับนี่เดี๋ยวเราจะย้ายที่นอนอยู่ฝั่งนี้พี่อีฟตรงกลางเราจะเป็นฐานปฏิบัติการ
แป๊บหนึ่ง แปรยวนเราล่ะ
นี่ไหนก็นี่ทำให้แล้วมาดูดิก็มาดูเนี่ยเข้ามา
ใจเย็นสิมันหลุดอะเซิร์ฟเวอร์คุณน่ะ
เรานี่มีปัญหาทุก EP เลยเนี่ย เดี๋ยวนะครับก็เรานะครับโอ้หน้าบ้านผมโดนครับทุกคน นะครับหน้าบ้านโดนครับโดนฉลามเล่นครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ โอ้โห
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 งงเด็กงงบอกแล้วว่ามีงง
โอ้โห โต๊ะกินข้าวโอ้โห
ยังข้างบนเราจะย้ายที่นอนกับตรงกลางอันนี้เป็นหอปฏิบัติการนี้อันนี้เป็น เรียกอะไร หัวเรือเรา เอ้ยหัวหมู
เออ
อะโถบอกแล้วว่าอย่างโหดนะครับ
ฮ่าฮ่าฮ่า
ธรรมดาโคตรโหดอ่ะโอเคครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำการเดี๋ยวเรามาดูก่อนว่าเราจะต้อง craft เรดาร์เราต้องใช้อะไรบ้างนะพี่ยิปเนาะ
ว้า ว ใช่อ่ะ
เรดาร์เรดาร์ลาเด้เรดาร์โอเคเดี๋ยวอยู่ไหนเนี่ยโอเคแล้วคือเรดาร์นะครับ
อืม
มีทั้งเรดาร์แล้วก็ตัวเสาอากาศด้วยใช่ไหมพี่ยิป
อ่าใช่ใช่ต้องคราฟเสาอากาศด้วยเสาอากาศต้องตั้งไว้ที่ในที่สูง
โอเคเรดาร์เราต้องมีทั้งหมด เนี่ยอุปกรณ์อยู่ตามนี้ก็มีพลาสติก circuit board ก็คืออะไรนะแล้วก็ตัว
เออ คัด
อะไรแฮงเก
circuit board ก็คือเหมือนแผงวงจรเนาะ
แต่วงจรทำไปแล้วพี่อีททำไปบ้างแล้วล่ะ
โอเคจัดไปจัดไปลุง
เดี๋ยวเรามาเริ่มทำนะครับสร้างกันก่อนเลยทุกคนก็ circuit board นะครับแล้วก็ตัวนี้อะไรเขาเรียกอะไรไม่รู้อะเขาเรียกตัวอะไรไม่รู้ตัวเนี้ยเนี่ยโอเคแล้วก็พลาสติกครับโอเคมาเดี๋ยวจะสร้าง
ไหนอะ หินบานพับไงพี่เหมือนบานพับ
บานพับหรอ
ใช่
แล้วก็พลาสติกครับพลาสติกมีเยอะมากเลยครับตอนนี้โคตรเยอะอะนะครับโอเค มาแล้วทุกคนก็ได้พลาสติกนะครับของที่เราจะต้อง craft ในส่วนของเรดาร์ก็คือ ไม้8ชิ้นพลาสติก6อัน circuit board หรือ แผงดิจิตอลนะครับ2อันแล้วก็บานพับ1อันโอเค craft กันเลย ได้มาแล้วครับทุกคนมาแววนะจ๊ะเดี๋ยวเราก็ขึ้นไปข้างบนก่อนครับมานะจ๊ะขึ้นไปข้างบนครับแล้วก็นะครับเอาเรดาร์ขึ้นมา เอาเรดาร์ก็มีโต๊ะอยู่แล้วอ่ะโอ้หลอกกันนี่หว่า
เอ้าไม่รู้ลืม
โอ้เรานี่จริงๆเลยเนี่ยโอ้ย
ก็ไปไว้โต๊ะกินข้าวก็ได้ไงไม่
พี่เอาโต๊ะตัวนี้ไปหน่อยเดเอาโต๊ะขวางเนี่ยอะไรเนี่ย โอเคเราได้โต๊ะตรงนี้แล้วเห็นไหมฮะนี่ โอเคนะครับมันจะได้สว่างนะทุกคนอ่ะ ตอนนี้ก็ได้ในส่วนของ เขาเรียกอะไรอะ เรดาร์แล้วนะครับทุกคนโอเค เอากดยังไงไม่รู้เดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวเราสร้างเสาอากาศใช่ไหม
ไป ทำอะไรได้บ้าง
ต้องสร้างเสาอากาศอีกใช่ไหมพี่
ใช่สามเสา
เราต้องสร้างเสาอากาศเพิ่มด้วยเสาอากาศก็ใช้
ใช่
circuit board เหมือนเดิมแล้วก็โบลนะครับแล้วก็ในส่วนของเหล็กนะครับผมอีก4ชิ้น circuit 1ชิ้นก็คือแผงวงจร1ชิ้นแล้วก็โบลอีก1ชิ้นเราไปอันนั้นกันเลยดีกว่ารู้สึกว่าของเราจะมีอยู่นะ นะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะของมีอยู่นะจ๊ะจะบอกว่าแร่โคตรลำบากในการหาแร่ทุกคน circuit board โอเค circuit board กี่อันเนาะ circuit 1ชิ้นโอเคได้แล้วทุกคนนี่ตอนนี้เราได้เสาอากาศแล้วครับนะเสาอากาศก็จะมีในส่วนของเหล็ก4ชิ้น circuit board 1อันโบล1อันนะครับเรา craft กันเลยครับทุกคนแล้วจะไม่วางตรงไหนตัวอีฟเราต้องไปวางที่ไหนหลังคาหรอ
ต้องวางสูงสูง ต้องวาง
เราเป็นหลังคาไหม
ขึ้นขึ้นขึ้นพี่ต้องขึ้น
ขึ้นไปไหนขึ้นไปข้างบนหรอหลังคาหรอ
เออเนี่ยบนเนี้ยบนเนี้ย เหยียบโต๊ะเอาเออไป ให้มันต่อสัญญาณแล้วมันจะไม่ติดเพดานเหรอ
ไอ้เหี้ย นี่ไงพี่มาบัมพี่มาหลังคาแล้วเนี่ย
อันไหนลองวาง
โอเค ได้ไหมเนี่ย ได้บอก ได้ไหมตรงนี้นะตรงนี้นะวางนะ
วางสิวางวางอ่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ได้ไหม
เนี่ยพี่มันไม่สวยพี่มาดูสิมาดูมาดู
ไหนวะ
เนี่ยมันจะดึงสายมาเนี่ย
อ๋อโอเคโอเคโอเคขอโทษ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 
โอเคหรือว่าเอาโต๊ะไว้ข้างบนโต๊ะเรดาร์
งั้นเราก็เอาไว้ข้างบนนี้ก็ได้เดี๋ยวโอเคอ๋อมันต้องดึงสายไฟมาด้วยแม่จะทำให้มันเป็น
ใช่มันเป็นสายที่แบบมันต้องสร้างสามเสาแล้วพี่
รอ ทั้งหมดกี่อันสามอันใช่ไหมถ้างั้นก็วางอยู่ข้างบนนี้เลยแล้วกัน
ใช่มันมีหนึ่งสองสามเนี่ยสามเสาไม่งั้นมันเปิดไม่ติด ครับต่อ
โอเคงั้นก็พี่มุกก่อนนะ ทั้งหมด3อันใช่ไหม
ใช่
โอเค ได้ไหมข้างหน้าเลยได้ไหม
ไม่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 เอาให้มันเป็นมุมมุมนิดนึงอ่ะพี่
โอเคอันนี้หนึ่งเดี๋ยวนะหนึ่งอันใช่ไหม
โอเคอะมาแล้วแทงมาหนึ่งเส้นแล้ว
อ๋อมันก็อยู่ตรงนี้ใช่ไหมอ๋อ
ใช่
อ่ะเราครับครับหนึ่งอันสองอันครับทั้งหมด3เสาใช่ไหมพี่เอฟ
สามจ้ะ
ทำไมต้อง3เสาอ่ะ
อืมไม่ก็มันไม่สี่เสาอ่ะพี่
โอ้ยอะไรเนี่ยเหนื่อยนะเราเนี่ยโอ้ยสายไฟ ระยงระยางเลยครับทุกคน
ไม่สวยเลยลุงไก่ดีไซน์ยังไงเนี่ย
แล้วจะวางยังไงวะ
เนี่ยเอาโต๊ะไปไว้ข้างบนเลยเนี่ยเนี่ย
อ๋อเอาโต๊ะนี้ไว้ข้างบนใช่ไหมเนี่ย
ด้านบนนี้เลย เออ
ทางนั้นก็เราทำบันไดลิงทำบันไดลิงอันหนึ่งทำบันไดลิงอ่ะได้
เนาะ เนาะดีกว่าไหม
ทำบันไดอีกอันได้ไหม
บันไดแบบไอ้นี่ก็ได้พี่บันไดแบบบันไดเหมือนบันไดช่างอ่ะเออ
บันไดลิงเหรอ เรียกบันไดลิงใช่ไหม แล้วมันจะปีนได้เหรอบันไดลิงอ่ะ
ได้ได้ปีนได้
โอ้มาข้างบนแล้วนะจ๊ะก็ทีนี้เราก็จะทำตรงข้างบนเนี้ยให้มันเป็น เขาเรียกอะไรอ่ะ ศูนย์ปฏิบัติการของพวกเรานะจ๊ะ กด X ขึ้นไปเลยใช่ไหมพี่ X กด X โต๊ะไปเลยใช่ไหม กด X ครับผมแล้วก็ขึ้นไปวางไว้ข้างบนครับนะนี่ครับนี่ครับมาห้องปฏิบัติการห้องเขาเรียก
อ่าฮะ
ห้อง control room โอเคไหม
ยับ
อ่ะหามาแล้วนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ circuit board หนึ่งอีกหนึ่งอันโอเคแล้วก็เสานี้ตั้งใกล้ๆกันเลยเหรอพี่เอฟ
เออให้มันเป็นสามมุมก็ได้พี่ไม่ต้องใกล้กันมาก เฮ้ย
โอเคนี่ครับเราได้แล่
นี เฟี้ยวว่ะ
้วนี่ ทำหลังคาให้มันไหมกันฝนไหมดูกลัวไฟช็อต
อ่ะ โธ่รุ่นนี้ไม่ต้องกลัวพี่ติด safety cut เอา
โอเคเราก็ได้แล้วทีนี้พี่อีฟแล้วจะทำไงต่อเอาแบตเตอรี่มาใส่เหรอ
ใช่จ้ะ
โอเคแบตเตอรี่เรา craft ไปหมดแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปดูที่คลังสินค้าของเรานะจ๊ะอ๋อโอเคลากแบตเตอรี่มานะครับโอเค
เจออะไรจ้ะ
ปึ๊บปึ๊บนะครับแล้วก็กดเข้าไปครับ กดค้างใช่ไหมพี่อิฟ แบตเตอรี่ใส่ไงใส่ไงแบตเตอรี่อ่ะ
กดได้ยัง ไอ้ข้างๆอ่ะไหนอ่ะ
อ๋อโอ้โหเซอร์อีกแล้วนะครับใส่ข้างนี้ทุกคนนี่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 โอเค E เข้าไปเรียบร้อย
ไอ้ พี่มากดเปิดได้ก่อนเปิดโชว์
กด E ครับผมนี่เป็นไงเป็นไงนี่ก็จะได้เรดาร์อย่างนี้ใช่ไหมโอ้แน่นอนนะครับทุกคน
กด E นี่ ใช่พี่พี่ลองกดตัวทีมันจะเป็นสมุดโน้ตเรานี่
ฮะ นี่ครับ แล้วมันคืออะไรพี่มันคืออะไร
ไอ้เหี้ย มันเป็นเรื่องราวของมันพี่
อ๋อ
นี่
แปลไม่ออกครับ
พี่เห็นซ้ายมือไหม Radio Tower อะ
เห็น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 
มันจะมีรหัสเกาะอยู่มันจะมีรหัสเกาะอยู่
แล้วเราต้องใส่ยังไงอ่ะ
พี่สามารถใส่รหัสเกาะได้จากตัวเลขเนี่ย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
3563ใช่ไหมพี่มันขึ้นมาแล้วพี่ก็ดูในเรดาร์พี่
อ่าฮะ อ่าฮะ
3563จะเป็นจุดสีฟ้าพี่
อ๋อเนี่ยเหรอนี่คือ
เราต้องไปตามเกาะถ้าเราอยากไปเจอเกาะ Radio Tower นี่
เราเอาเสากระโดงเรือขึ้นมาข้างบนได้ไหม
ได้ได้ได้
โอเคนะเดี๋ยวเราเอาเสากระโดงเรือขึ้นมาข้างบนดีกว่าเพราะว่าเราจะได้ control มันได้ง่ายๆขึ้นใช่ไหมพี่เอฟ
ใช่แล้วแต่คน create ได้หมด
โอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปไว้ข้างบนดีกว่าครับเสา
ไว้
โอเค โอเคเราก็จะ ดึงไปเรือลงมาใช่ไหมโอเค
ได้แล้ว
แล้วทีนี้ยังไงต่อเรามาดูว่าเราจะไปทางไหนใช่ไหมเราก็มาดูที่เรดาร์นะทุกคน อ๋อมันอย่างนี้นี่เองนะครับทุกคนนี่ไงเนี่ย
พี่ก็บิดไปทางนี้เปลี่ยนไป
โอเคไหนพี่ลองบิดดิ
นี่อ๋อ
ตรงกลางนี่คือจุดที่เราอยู่ใช่ป่ะ
โอเค ใช่ใช่ก็คือตอนนี้มันอยู่ข้างล่างข้างข้างเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่รู้ทิศอะพี่
อ๋อก็คือให้ลมมันพาไปทางนี้ข้างล่างใช่ป่ะไอ้คือสีฟ้าที่เราจุ
ใช่ใช่ไปตามจุดสีฟ้าฟ้าใช่ใช่เราต้องไปทางนั้นใช่
ดสีฟ้าที่เราต้องไปนี่ใช่ไหม อ๋อ
โอเคไปทางนี้แล้วก็ค่อยๆพายไปเรื่อย
โอเคแต่มันก็ไปตามลมนะเรามาดูอีกทีใช่ไหมว่าเป็นยังไงใช่ไหมโอเคเดี๋ยวเราขึ้นมาดูอีกทีว่าเราจะมาถูกทางหรือเปล่านะครับทุกคนป่ะ
ๆใช่ ใช่
Several days later.
ไปทางซ้ายนิดนึงไม่ขวา
ถูกไหม มาถูกทางทำไมมันยังอยู่อีกห่างอีกไกลอ่ะมันคือยังไงเนี่ย
เรามันตามต้องตามกระแสลมพี่ไม่งั้นพี่ก็ช่วยโบกโบกดิโบกโบก
โอ้ไม่ไหวหรอกอ๋อเหลือ 1,000 อ๋อ 1,163 62ลบไปเลยโอเคมาถูกทางแล้วล่ะ
เป็นกิโลเลยนะแหมคุณ เออ
เอามาใกล้แล้วโอเคระหว่างนั้นเราก็เก็บของไปก่อนจ้ะ ก็เราก็ถือว่าตื่นเต้นนะก็อยากไปเจอนะอยากไปเห็นว่าเกาะปริศนามันเป็นยังไงบ้าง
มันเงียบคือแบตหมดนะ
อะไรนะ
เนี่ยมันแบตหมด มันเงียบแล้ว
อะไรแบบ เงียบแล้วอ่ะ
แบตเตอรี่หมด
มีของมีครับไปแล้ว
ใช่เดี๋ยวเราถ้าเราเล่นไปเรื่อยๆเราจะสามารถคราฟเครื่องชาร์จไฟได้นะจ๊ะ
อ้าวโหนะครับล้ำเกินเกมนี่นะฮะ มันเงียบแสดงว่าแบตหมดใช่ไหม
ใช่แบตหมดแล้ว
ต้องเปลี่ยนเนาะ โอ้โหไม่ไหว
เปลี่ยนแบต
โอ้โห ใกล้แล้วพี่อีฟก็เมื่อกี้1,000 กิโลใช่ไหมตอนนี้เหลือ727กิโลทุกคน
โอเค
ก็เดี๋ยวคราฟแบตเตอรี่ไปด้วย
ไปทางไหนต่อเดี๋ยวช่วยพาย
มาครับเป็นไงบ้างใกล้แล้ว 400กว่าเมตรทุกคน405
ใกล้แล้วยังใกล้หรือยัง
404เมตรใกล้แล้วล่ะครับ
ว้าวเฮ้ยใกล้แล้ว
คือตอนนี้มัน โอ้หิวครับหิว โอ้แบตเตอรี่อยู่ในกล่องนะจ๊ะ หิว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 กินก่อน
จ้า เดี๋ยวช่วยพาย
ส่องสิ กล้องครับเราครับกล้องมาแล้ว
เห็นแล้วพี่มันลางๆเห็นลางๆแล้ว
ทางไหนวะทางใต้เหรอ
เนี่ยเออทางส่องไปทางพระอาทิตย์อะพี่
ไม่เห็นลางๆเลยวะ
โอ้ลุงตัดแว่นไหม
ตารู้ไม่ค่อยดีว่ะ
<laughs> ส่องไปแล้วก็กดให้มันซูมใกล้อ่ะพี่
อ๋อเหรอ
เออลองดิลอง
เห็นแต่หมอก หมอกลงอ๋อเจอเฮ้ยแปลกๆเอ้ยนี่เจอแล้วเจอแล้ว
เอ้
มันเป็นเหมือนบ้านกลางทะเลทุกคนเห็นป่ะนี่ไงทุกคนเห็นไหมเห็นไหมนี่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 เออเฮ้ยโหมันแน่นอนว่า
ย เออ เจ็บว่ะเจ็บว่ะ
มาแล้วใกล้แล้วเว้ยใกล้แล้วเว้ยใกล้แล้วเว้ยมันมีอะไรอันตรายไหมมีอะไรน่ากลัวไหม
เรา ไม่มีไม่มี
ไม่มี โอเคแล้วเราก็ต้องจอดแพใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวเราใกล้ๆก่อนลูก
นี่ครับตื่นเต้นครับมาถึงแล้วทุกคนนี่คือเกาะปริศนา
เฮ้ยใหญ่มาก
ว้าว my god
เกาะแรกของเรา
โอเคเดี๋ยว
ที่เราเจอจากเรดาร์
เราขึ้นไปสำรวจว่ามันมีอะไรนะทุกคนนะ my god โอ้ my god โอ้ตื่นเต้นจริงๆเลยตื่นเต้นจริงๆเลยโอ้
อู้ ไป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 
ปล่อยสมอบอกเด้อปล่อยสมอบอกเด้อ เราก็จะปล่อยพร้อมยังอ่ะพร้อมยังอ่ะใกล้ยังใกล้ยังอ่ะ
พร้อมยังอ่ะ ไปไปไปใกล้แล้วชนแล้วเออ
ไปยัง
เอาเลย
ไปเลยเด้อโอ้
ไป
วู้เราเข้าไปดูไปสำรวจเกาะกันดีกว่าว่ามันมีอะไรบ้างนะครับโอ้โห ตื่นเต้นจริงเลยแล้วกระโดดไง
น่ะ ไปก่อนเลย ขึ้นไปเลยหาที่ขึ้นเออ
นี่ครับได้มีของด้วย
พี่ไม่ต้องมันเก็บได้เลย
ตกคุณอย่าว่าเขาไม่เป็นเนี่ย
<laughs> นี่คุณมาเก็บสิเหล็กเนี่ย
เก็บแล้วเขาเก็บไปแล้ว
ของคุณก็ไม่พอใช้เดี๋ยวเก็บให้หมดเอง
เขาเก็บไปแล้วเขาเก็บไปแล้วเก็บไปแล้วเขาเก็บไปแล้ว
เดี๋ยวเดินตามลุงดิลุง
นี่นี่นี่แล้วก็มีอะไรแปลกๆใหม่ๆเยอะเห็นไหมทุกคนเห็นไหมนี่นี่นี่เห็นไหมนี่คือเกาะปริศนาปีเกาะแรกที่เราได้เจอนะครับเฮ้ยถังน้ำได้เจอถังน้ำด้วยทุกคน โอ้ยของเหล็กเยอะ
พลาสติกพลาสติก
มันมีใต้น้ำต้องมุดไหม
มีอ๋อไม่อ๋อมีของใต้น้ำแต่ว่าเรามาหาอันนี้ก่อนพี่
อ๋อโอเค
ว่าเลยนี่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 มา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 ขึ้นมาข้างบนลุง
ตรงไหนวะ
ขึ้นมาข้างบน
แกอยู่ไหนเนี่ย
นี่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 ขึ้นมานี่
โหเดี๋ยว
ลุงเก็บของหมดยัง
ยังเลยดิ
นี่ลุงขึ้นไปข้างบนขึ้นขึ้นขึ้นนี่ขึ้น
คือตรงนี้ใช่ไหม
อู้มาเร็วมานี่มาทางนี้
อะไรวะหนีหายแกอะไรวะ เรานี่มัน
ผิดที่ลุงอ่ะ
อะไรวะ
เออลุงขึ้นไปให้แล้วขึ้นไป
โอ้มันก็เป็นเหมือนอีกเมืองนึงนะ
ลุงเลี้ยวซ้ายห้องนี้ พอนี่ลุงนี่มานี่ห้องนี้ลุง
อะไรวะ
ลุงเก็บบูปินเร็ว
ไหนวะ
นี่ <laughs> ลุงไปไหนวะเนี่ยนี่
มันอยู่ไหนวะไอ้เข้าถูกแล้วนี่หว่า
<laughs> นี่ลุงมาเก็บบูปิน
เนี่ยเหรอ
พอเออ
มันคืออะไร
เอ้ย
เดี๋ยวเราดูดิว่ามันคืออะไร
ไฟฉาย
มันคืออะไรครับ
ไฟฉายบนหัวพี่เราสามารถครับไฟฉายได้
โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงนะเราขออนุญาตดูก่อนอ๋อแค่นี้นะ ก็คือเราไอ
เออเราก็สามารถเราก็จะมีไฟฉายพี่
อ๋อถ้าบูปินถ้าเราเก็บได้มันก็จะสามารถอัพของได้ตามที่เราเก็บได้ใช่ไหม
ใช่แต่เราก็ต้องไปเลิร์นเหมือนเดิมพี่มานี่มานี่มาเก็บโน้ตมาเก็บโน้ตนี่นี่นี่เรื่องราวของมันป้า
โอเค โอเค
Owl's radio notes.
พูดอะไรก็ไม่รู้เรื่อง
22nd of December.
อ๋อเออแย่แย่
Distress call received.
นี่เราจะเจอ
แย่
เกาะต่อไปพี่
Balboa Island.
อ๋อมันจะมีรหัส บอกใช่ไหม
9th of January.
ใช
Kakul won't
่
โอเคเรา เดินหาของกันก่อนดีกว่าคือตอนนี้งกอะ
accept fact. 2nd of February.
งกขออนุญาตหาของก่อนรู้แล้ว เออโอเคโอเคโอเคไอซีซี
Gunshots in the distance.
โอเค
Tangaroa City.
เรามาตามหาโน้ตให้ครบดีกว่าพี่
6th of March. Another distress call.
เดินตามหา
Varuna Point.
แปลด้วยเลยแปลด้วย
Missing child.
ใครอยู่ว่างๆแปลให้ฟังหน่อยครับ
16th of April.
16 เมษา
Rafters dreaming of utopia.
ฝันถึงเกาะ
Foolish.
ยูโทเปีย เป็นเรื่องที่น่าโกหกมากๆเลย
เราแหมเราท่องมาเนี่ยเราอะ
เออพี่แล้วก็เรียนมาแค่นี้แหละ
แล้วข้างบนจะปีนไงวะ
ลงไปไหนแล้วอ่ะข้างบนเหรอ
นี่อยู่นี่อยู่นี่ต้องมาปีนอีกฝั่งเหรอ
เอ้ยเดี๋ยวสอนโถทำเซียนมันเรียนมา
เราจริงๆเลยว่ะ โอ้แพเราก็เท่เนาะโคตรกว้างเลย
เออเดี๋ยวเราต้องแบบทำให้มันเป็นสัดส่วนกว่าเดิมละเฮ้ยมันใหญ่เท่าแพรอีฟเลยว่ะ
ใหญ่เท่าป่ะ พี่
มานี่มาพี่มานี่มานี่มานี่
จะเอาปีกข้างออกไหนไหนไปไหน
มานี่นั่ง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 
เดินล่วงตายหายฉลามแดก
นั่งนั่งนั่งโดด มานี่เร็ว
ฉลามแดกอีก
ขอดูลงอะ <laughs> ลงวิ่งอะ โดดเออ
ขวางไงนี่หว่า
ลงมา วู้วู้ ลงมาวิ่งวิ่งวิ่งโดด <laughs>
<laughs> ไอ้หัวเราะหัวเราะยอกก็ห้ามบุลลี่เว้ย กลับไงวะ
นี่เราเจอโน้ตใหม่แล้ว
February,
โอเคโอเค
โอ้กุมภาพันธ์
picked up a lot of signals.
เจอสัญญาณอะไรให้เราไปช่วยเหลือ
Maybe someone will come and help us.
เรา ไม่แน่บางคนจะมาช่วยเหลือเรามันบอก
We're not starving. Yet.
เรานี่แปลมาหรือไปเอาไป อ่านจากไหนมาเนี่ย
The reactor at Celine might be the only chance we have
นี่อย่าเพิ่ง แปลสดๆเลยพี่
โอ้โหมันเก่งเกิน
against this endless ocean.
มัวเปล่าก็ไม่รู้
You know it, Sparrow. Owl thinks you betrayed us, but you must have had a good reason
You know Sparrow
บอกว่าให้มันทำทางให้กว้างด้วยนะ
for leaving us here.
บอกมันหน่อยนะ
I hope you make it to Celine.
เดี๋ยว บอกผู้พัฒนาเกมใน
I hope you finish the reactor.
ให้มันทำกว้างให้กว้างนะ
ลุงถึงไหนแล้วเนี่ย
เดี๋ยวดูเว้ย
เร็วลุงหิวข้าวแล้วเดี๋ยวลงไปกินข้าวในแพแล้วเนี่ย
ไหนวะมีอะไรให้เก็บอีกวะ
นี่โน้ตเรายังเก็บไม่ครบเลยลุง
หาไม่เจอนะอยู่ตรงไหนเอ็งอยู่ไหนเนี่ย
ลุงขึ้นมาขึ้นมาข้างบนเนี่ยนี่
โอ้ย
ขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นไปขึ้นไป ซ้ายมือไป
บอกให้มันทำทางให้ดีหน่อยนะ
นี่ลงมาเร็ว เอาแล้วครับลุงลุงลุง
<laughs> ลุ้นกลัวล่วงแล้วมันต้องเริ่มต้นใหม่อีก
มาแล้วให้ลุงเราเจอเพื่อนลุงเราเจอเพื่อนลุงเพื่อนหลับอยู่
ไหน เฮ้ยตัวอะไรวะ
เฮ้ยเราเจอมนุษย์บนเกาะลุง
เฮ้ยนี่อะไรวะเนี่ยเฮ้ยนอนหลับหรือมันนอนตายวะ
ไปคุยกับมันดิ คุยกับมันดิ
อ๋อซิเบเกอร์ซิเบเค
Hey, a friendly face.
อ้าวเพื่อนได้บอก
Wondering how I ended up here?
อ่ะแปลด้วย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 
Long story.
เดี๋ยวลูกมึน
ยาวมากยาวมากมันประหลาดใจมากพี่ที่เราเจอมนุษย์
Really, really long story. Anyway, nice raft.
เฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยจริงๆแล้วเราก็ เจอ นายเหมือนกันน่ะเราเห็น
If you need any
มันบอกว่าแพรเราน่ารักมาก
นายตั้งแต่
sort of
เลยอ่ะ
ขอบคุณมากเลยจริงๆแล้วเนี่ยเราออกแบบมาจะด้วย
ended up as a maritime expert, mainly due to the world sinking.
ว้า
นักออกแบบระดับโลก
ว
นะ
Let's head out!
เอาซัมเอาพี่เก็บของมันบนบอร์ดเร็ว
โอเค ไหนวะ
เนี่ยบอร์ดหุ้ย
เฮ้ย เฮ้ยอะไรวะ
เอาเต็มอีก
เตะมาทิ้งแม่งเลย
เฮ้ยลุงเราสามารถสร้างอ้าวลุงเพื่อนหาย
อะไรทิ้งแม่งเลยเอ้า
อ้าวพี่
เดี๋ยวนะ
เอาเก็บเก็บเก็บ
โอเคมันคืออะไรเดี๋ยวเราขออนุญาตดูนิดนึง อ๋อไฟฉายเหมือนเดิมไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ อันนี้อันใหม่อันใหม่อันใหม่ นี่คืออะไร
อะไรวะลุง
รีไซเคิล รีไซเคิลคืออะไรอ่ะ
นี่ เครื่องบดขยะพี่เราสามารถเอาเครื่องบดขยะได้
โอ้โห อ๋อ
เฮ้ย
โน้ตเก็บโน้ตแล้วนี่คืออะไร
เก็บลุงเก็บ
เก็บกล่องแล้วโอ้ยกล่องเต็ม
เออเดี๋ยวช่วยเก็บอ่ะไป
หาเอ้ย
อะไรเต็มบ้างเนี่ยลุงเดี๋ยวเก็บเอง
อันไหนทิ้งได้ทิ้งอ่ะทิ้งไปแล้วไม่เอาไม่ต้องไป
ลุงลองเปิดสมุดดูลุงลองเปิดสมุดดู ปิ้ง
อ๋อนี่คือรหัสใช่ไหม
ใช่ลุงเราเจอเกาะต่อไปแล้วเลข
โอเค เลขนะครับอันนี้ไม่ได้หวยงวดนี้นะครับอันนี้คือ
เอ
number ที่เราจะต้องไปคือ 4471สำหรับเกาะอันนี้ก็โอเคไหมพี่แล้วของเราเก็บหมดยังอ่ะเพื่อน
หมดละ
Hey, a friendly face.
เอามาแยะอีนี่ดิ
กลับก่อนนะ
Wondering how I
พอแล้วมั้ง
พี่เราสามารถเปลี่ยน character เป็นตัวนี้ได้แล้วนะเพราะเราเจอตัวนี้แล้วพี่
Really, really long story.
แล้วเราจะเปลี่ยนยังไงอ่ะ
ในรอบต่อไป
Anyway,
อ๋อเฮ้ยนี่
เปลี่ยนในหน้าเกมตอนเข้าเกม
nice raft.
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยอะไรวะ
Any repairs done, let me know.
แกเป็นใครเนี่ยไอ้เขา เขาแกเป็นใครเขา
ดูลุง
โอ้ยฮะ
ไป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 ครบยัง
โอเค โอเคแล้วไปนะบ๊ายบายนะดูไปนะที่รักมีอะไรกินไหมอ่ะเอาอะไรไปกินอันนึง
บ๊ายบาย
ให้ไปแล้วนะ ให้หัวหอมไปกินนะอ้าวเฮ้ยหายเฮ้ยผี
ไปลุง
โอเค
ไปเก็บของใต้น้ำกันเถอะ
หมดแล้วใช่ไหม อ๋อมีของใต้น้ำด้วยเหรอ
ก็ของทั่วไปนั่นแหละเหล็กแร่อะไรเงี้ยพี่
โดดลงมาเลยได้ไหม
ได้มา
เอายังเฮ้ยไอ้หลาม หนึ่งสองเราคือต้องฝั่งนู้นไม่มีแล้วเราไม่ต้องขึ้นไปแล้วใช่ไหม
ไม่มีแล้วครบแล้วเราเจอรหัสเกาะถัดไปแล้วพี่ใต้น้
โอเคนะ หนึ่งสองโดดแล้วเอ้ยฉลามอีกเร็ว
ำมาเร็ว
2 hours later.
โอเคพี่อิฟน่าสึกจะหมดแล้วพี่อิฟจ๋า ก็นะครับนี่
โอเคป่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงครับพี่อิฟก็นะครับสำหรับคลิปนี้ก็โอเคนะสำหรับเกาะปริศนานะใช่ไหม โอเคเดี๋ยวขอถ่ายแหมมันต้องเซลฟี่กับ
มาก
นิดนึงนะจ๊ะแน่เดี๋ยวเอาหัวหมูออกก่อนจะไม่เห็นหน้าชัดๆนะครับนี่ครับกับเกาะปริศนานะจ๊ะกับธนูครับธนูมหาสายโหดครับ นี่ครับนี่เป็นไงเป็นไง ก็นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณมากสำหรับคนที่แวะเวียนเข้ามาชมเนาะก็นะครับเป็นกำลังใจให้พวกเรานะถ้าเราไปเกาะอีกเกาะหน้าใช่ไหมพี่อิฟเกาะปริศนาเกาะหน้าเนาะ
น่าใช่เพราะว่าเราได้รหัสมาแล้วเดี๋ยวเราจะไปกดในเรดาร์
โอเคเราก็อย่าลืมติดตามกันนะครับสำหรับใครที่แวะเวียนเข้ามาหรือใครตั้งใจเข้ามาดูก็ขอบคุณหรือใครไม่ตั้งใจเข้ามาดูก็ขอขอบคุณด้วยนะจ๊ะก็อย่าลืมเข้ามาแวะเวียนกันมาเหลือมาเล่นกันก็ได้กับพวกเรานะครับขอขอบคุณมากบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะจ๊ะ
บ๊ายบา
โอเคบ๊ายบายครับขอบพระคุณมากนะครับโอ้โหอย่างเท่อะ
ย เดี๋ยวอ่ะ
โอ้โหเฟียวเฟียวเงาะเฟียวเงาะโอเคครับบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับจะดูว่านะครับ
อู้
เกาะปริศนาเกาะหน้าจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเรามาตามกันดูครับยังไงก็ต้องไปกันต่อแต่ตอนนี้ของยังหมดน่ะต้องหาอีกเยอะเลยนะครับโอเค แล้วเจอกันใหม่นะจ๊ะ